หน่อยก็จะมาตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสงสัยในการเลือกเมล็ดกาแฟนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบเป็นเมนูลาเต้ร้อนนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาตอบคำถามนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของความสงสัยในการเลือกเมล็ดกาแฟนั่นเองค่ะ ว่าเราควรเลือกแบบไหนนะคะ วันนี้หน่อยก็จะมาแนะนำนะคะเมล็ดกาแฟค่ะของ Oriental Coffee นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เมล็ดกาแฟแต่ละตัวค่ะเขามี character รสชาติยังไงบ้างนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบค่ะ เมนูร้อนนะคะ เป็นเมนูลาเต้ร้อนนั่นเองนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยทำออกมาเป็นเมนูร้อนแล้วรสชาติเป็นยังไงนะคะ สามารถทำได้หรือไม่นะคะ เหมาะสำหรับร้านค้าของเราหรือเปล่าเนาะนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะ ด้านหน้าหน่อยก็จะเป็นกาแฟนะคะ ที่เราเขียนจำนวนเบอร์เอาไว้เนาะ3 4 5 6 นั่นเองนะคะ แล้ว1กับ2ไปไหนนะคะ1กับ2ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพียงแต่เราไม่ได้เอามาไว้ตรงหน้าร้านนั่นเองค่ะ1กับ2ก็คือกาแฟคั่วอ่อนค่ะ หรือว่าอ่อนกลางนะคะ ซึ่ง2ตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟที่ไม่ได้เหมาะสมสำหรับในการ มาชงกาแฟขายออกเป็นแก้วนะคะ แต่เขาจะเหมาะสำหรับกาแฟพวกดริฟค่ะ หรือว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ด้วยความที่ character ของเขาออกโทนเปรี้ยวไปเลยค่ะฉ่ำๆนะคะ เหมือนรสผลไม้แบบนั้นเนาะซึ่งก็หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วคั่วกลางเนี่ยก็อาจจะมีความเปรี้ยวเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะคะคั่วกลางก็มีจำนวนคนที่น้อยค่ะที่ชอบนะคะ ส่วนคั่วอ่อนกับคั่วอ่อนกลางนะคะ ก็จะเป็นคั่วที่เหมาะสำหรับคนชอบชิมนะคะ ชอบดริฟค่ะ ชอบที่จะได้รสชาติหรือว่า character ของกาแฟที่ตรงตัวนั่นเองนะคะเนาะ Oriental Coffee ก็เลยไม่ได้นำมานะคะ บรรจุหรือว่านำมาขายตรงหน้าร้านแบบนั้นนั่นเองค่ะเนาะเราก็เลยมีตั้งแต่เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 ไปเลยนะคะ ส่วนเบอร์ 3 ก็จะเป็นคั่วกลางนะคะอาราบิก้า 100% นั่นเองค่ะ มี character แบบฉ่ำๆน้ำลายไหลนะคะ มีความ fresh นะคะ ก็ด้วยความที่เขาอะคั่วยังไม่ทันได้แบบไปเข้มมากนะคะ เขาคั่วกลางก็คือกลางระดับปลายๆนั่นเองนะคะเนาะก็มี character ออกแนว nutty chocolatey แบบนี้ค่ะ โทน nutty มากกว่านะคะเนาะต่อไปค่ะก็จะเป็น Italian Roast ค่ะนะคะคั่วกลางค่อนเข้มค่ะ ก็จะมีความแบบเปรี้ยวปลายค่ะ ค่อนไปทางเข้มหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมาะสำหรับชงเมนูเย็นก็ได้เมนูร้อนก็ได้นั่นเองค่ะ เราทำมาเพื่อตอบโจทย์ค่ะสำหรับคนที่ชอบกาแฟแบบ character ติดเปรี้ยวปลายๆนะคะ มีความ fresh fresh นะคะ แต่ว่าขอความเข้มเข้ามาร่วมด้วยนั่นเองค่ะ ก็คือยังไม่ตัดไปถึงเข้มเลยนะคะ แต่ขอมีความแบบมีอะไรให้เรายังได้กินอยู่นะคะ รสชาตินะคะมีความสดชื่นค่ะ พร้อมกับ ความเข้มเข้ามาบวกด้วย ก็จะทำได้ทั้งร้อนและก็เย็นแบบนี้ค่ะเนาะส่วนกาแฟเบอร์ 5 นะคะ ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ค่ะ อาราบิก้า 100%คั่วเข้มค่ะ เหมาะสำหรับเมนูเย็นนะคะ เมนูใส่นมค่ะ ชอบความเข้มค่ะ ไม่ชอบติดเปรี้ยวเลยนะคะ หรือว่าเหมาะสำหรับแก้วขนาด 32 ออนซ์นะคะ 22 ออนซ์อะไรแบบนี้ค่ะ ขนาดไซส์ยักษ์ๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับการที่เราชงกาแฟเย็นนั่นเองนะคะ แต่กาแฟร้อนชงได้ไหมก็ชงได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยก็มาลองชงให้ดูเช่นกันนะคะ กาแฟเบอร์ 5 ค่ะ ก็เป็น character ที่มีความแบบหอมนะคะ body หนักแน่นค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นอาราบิก้า 100%นั่นเองนะคะอ่ะต่อไปค่ะก็จะเป็นเบอร์ 6 นะคะ เบอร์ 6 ก็จะเป็นอาราบิก้าผสมกับโรบัสต้าค่ะ ก็คือกาแฟ blend นะคะ กาแฟ blend เขาก็จะมีความเข้มข้นค่ะ ด้วยสายพันธุ์โรบัสต้านะคะ จะมีกาเฟอีนที่สูงมากๆนะคะ เขาก็ได้ขึ้นชื่อว่าใครที่ชอบความเข้มถึกและบึกบึนนะคะ กินแล้วตื่นเลย กินแล้วกาเฟอีนค่อนข้างสูงหน่อยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังเดินทางค่ะ กินแล้วชอบกาเฟอีนนะคะ ในการทำงานค่ะ จะเพิ่ม energy ต่างๆนะคะ ให้กับเราค่ะ ก็จะเป็นกาแฟตัวเบอร์ 6 นั่นเองนะคะเนาะที่ blend โรบัสต้าแต่อาราบิก้าเขาก็จะช่วยในเรื่องของความหอมนะคะ ความละมุนค่ะ มีความพรีเมียมในตัวนะคะ ก็เกิดเป็นเบอร์ 6 ขึ้นมาค่ะ Extra Strong นะคะเนาะอ่ะรู้จักกาแฟของเราพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำการเปรียบเทียบนะคะ ให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าแต่ละตัวทำเมนูร้อนได้ไหมนะคะ แล้วก็ทำเมนูร้อนออกมาแล้วค่ะ จะ drop ไปไหมจะเข้มเกินไปไหมนะคะ วันนี้หน่อยก็เลยเลือก1เมนูค่ะที่มองว่าถ้าใส่เป็นนมนะคะ มันควรที่จะ drop ไหมนะคะ หรือว่าถ้าใส่เป็นนมแล้วเข้มเกินไปไหมนะคะ ก็เป็นเมนูลาเต้นั่นเองนะคะ จะทำให้ทุกคนดูเลยค่ะว่าแต่ละแก้วเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะคะโอเค เดี๋ยวเราก็ไปทำกันเลย วันนี้หน่อยจะใช้กาแฟนะคะ 13 กรัมค่ะนะสำหรับกาแฟ 1ช็อต โอเคค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะชั่งเป็นกาแฟ 13 กรัมนะคะนะ เราก็ได้ bucket 1ช็อตมานะคะ หน่อยจะชงกาแฟ 1ช็อตค่ะนะคะ แล้วก็ สกัดน้ำกาแฟออกมา 1 ออนซ์หรือว่า 30 ml ค่ะ นะคะ โดยใช้เครื่อง Romola Titan นั่นเองค่ะ เครื่องบดนะคะ หน่อยจะใช้เป็น 64S นะคะ แล้วก็มีการบดแบบชั่งเอานะคะ เพราะว่าหน่อยก็จะไม่ได้เป็นใช้เครื่องบดที่เราแบบกำหนดกรัมแบบนั้นนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีกาแฟหลายตัวเนาะ หน่อยอาจจะมีการปรับบดระหว่างทางนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเมล็ดกาแฟด้วยค่ะ ว่าเราควรปรับบดแบบไหนค่ะ ให้หา perfect shot ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปกาแฟตัวแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือ City Roast นะคะ medium นะคะ อาราบิก้า 100%ค่ะคั่วกลางของเรา นี่ชั่งกาแฟออกมาก่อนเลยปึ๊บ 13 กรัม โอเคค่ะ ตอนนี้หน่อยก็ชั่งกาแฟเบอร์ 3 มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 13 กรัม เดี๋ยวเราไปบดกันเลยนะคะ บดออกมาเลย 1 ออนก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะไปหาช็อตนะคะ ไว้ตรงไหนนะคะ หน่อยก็ได้ทำการ 1 ออนค่ะ แล้วก็ตั้งด้วยระยะเวลานะคะ เป็น 35 วินาทีนะคะ แล้วเครื่องตัวนี้นะคะก็สามารถ steam นมไปด้วย แล้วก็ทำกาแฟไปด้วยพร้อมกันได้นะคะเราก็ไม่รอช้าเนาะ steam นมไปด้วยเลยนะคะ นมที่หน่อยใช้วันนี้เป็นของแมกโนเลียนะคะ นมสดรสจืด กาแฟเบอร์ 3 นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาจริงๆนะคะ กาแฟเบอร์ 3 เนี่ยหน่อยมองว่าด้วยความที่มันเป็นคั่วเข้มอะค่ะสีค่อนข้างบางๆนะคะ แต่ก็โอเคเหมือนกันนะคะเนาะลองเดี๋ยวเราค่อยมาตัดสินในเรื่องของรสชาติกันอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นกาแฟตัวเบอร์ 4 ค่ะปึ๊บกาแฟเบอร์ 4 เหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะ บดออกมา 13 กรัมนะคะ ปึ๊บ ชั่ง นะคะเดี๋ยวเราก็มาชงกันเลย นะคะ พอเป็นกาแฟเบอร์ 4 ค่ะ ถ้าเราสังเกตได้ค่ะ ครีม่านะคะ ด้านหน้าค่ะ ค่อนข้างสีจะเข้มขึ้นกว่านะคะเนาะตีนตัวนี้ก็จะสีค่อนข้างที่จะนุ่มละมุนกว่าเนาะตัวนี้ค่อนข้างเข้มกว่าขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ ไปตัวต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือกาแฟตัวเบอร์ 5 นั่นเองนะคะ อ๋อ เป็นคั่วเข้มปุ๊บค่ะ เรา ค่อนข้างที่จะ มีกาแฟเหมือนจะละเอียดขึ้นนะ แล้วก็มีความจับตัวเป็นก้อนด้วยนะคะ นิดหน่อย นะคะ ด้วยความที่พอคั่วเข้มค่ะ น้ำมันกาแฟเขาค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเบอร์ 5 ของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะ เนาะก็ตอนนี้นะคะสีเบอร์ 5 กับเบอร์ 4 ค่ะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าพอเรายิ่งตั้งนะคะกาแฟไว้นานขึ้นค่ะมันก็จะมีสีครีมาที่เข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะเนาะเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นสีครีมาของตัวเบอร์ 5 ค่ะเข้มขึ้นเข้มขึ้นเหมือนกันนะคะเนาะแต่สีนี้ค่อนข้างแตกต่างนะคะไปเดี๋ยวเราก็ไปดูกาแฟเบอร์ 6 กันนะคะปึ๊บ นะคะเราก็มาเทกาแฟเบอร์ 6 กันปึ๊บ สีของกาแฟเบอร์ 6 นะคะค่อนข้างที่จะเข้มนะคะเหมือนกันเลยเนาะก็ สีแลดูด้านหน้าค่ะแลดูอาจจะไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่นะคะด้วยความที่กาแฟตัวแรกค่ะมันวางไว้นานๆขึ้นนานขึ้นนานขึ้นสีจะเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะตามลำดับเนาะตอนนี้เราได้ครบแล้วค่ะทั้งหมดนะคะ4ตัวค่ะลาเต้ร้อนนะคะ4แบบนะคะก็4แบบก็คือเมล็ดกาแฟต่างกันนะคะเมล็ดกาแฟคั่วกลางค่ะคั่วกลางค่อนเข้มนะคะคั่วเข้มค่ะแล้วก็ผสมกับโรบัสต้านั่นเองนะคะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะก่อนกาแฟของเราจะอุ่นไปมากกว่านี้นะคะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวขอชิมเป็นกาแฟแก้วนี้ก่อนนะคะก็นี้ก็จะเป็นมีเดียมค่ะเป็นคั่วกลางนะคะ คั่วกลางมีความแบบนุ่มๆค่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเบานะคะ body ของนมค่อนข้างที่จะมากลบกาแฟนะคะนิดนึงค่ะแต่ก็ยังมีความเป็นกาแฟอยู่นะคะเหมือนกินกาแฟสไตล์แบบกาแฟนมจัดเลยนะคะแบบนั้นค่ะ นะคะแต่ก็หอมนะคะอันนี้หน่อยมองว่าก็ไม่ได้แย่นะคะแล้วก็ไม่ได้กลบแบบกาแฟจนแบบเป็นนมจัดจ้านขนาดนั้นนะคะ อันนี้รู้สึกพอดีขึ้นมาค่ะมีความหอมของกาแฟขึ้นแล้วก็ความเข้มความหนักแน่นของกาแฟเกิดขึ้นนะคะตัวนี้ค่อนข้างหอมเลยทีเดียวเนาะแล้วก็เหมือน กินแล้วเหมือนความแบบ smooth ค่ะหรือว่าความละมุนมันเกิดขึ้นมีหวานปลายๆตามด้วยแบบนั้นนะคะอ่ะ ขอเป็นตัวเบอร์6เบอร์5โห เบอร์5เข้มนะคะมีความเข้มกาแฟตามลำดับเลยค่ะเหมือนกับตัวนี้ นุ่มเลยละมุนไปเลยนะคะมีความเหมือนกินเรากินนมอะค่ะค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าเป็นนมที่กลมกล่อมแบบนี้ค่ะแต่อันเนี้ยอยู่ระดับกลางๆค่ะมีความแบบผสมผสานมีความหวานลงตัวนะคะแบบนี้ค่ะส่วนตัวนี้ค่ะค่อนข้างเข้มไปทางกาแฟนะคะแล้วก็หนักแน่นด้วยนะคะ body ค่อนข้างชัดเจนค่ะตกตรงลิ้นค่อนข้างเยอะแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกาแฟเบอร์6กัน เบอร์ 6 อันนี้สาย dark นะคะ สายเข้มเลยนะคะ หน่อยมองว่าเบอร์ 6 ก็อร่อย เอาจริงๆก็คือชงกาแฟร้อนได้ทุกตัวค่ะ อยู่ที่ character เขาอาจจะไม่ได้เหมือนกันสักเท่าไหร่แบบนั้นค่ะเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ โอเค หน่อยมองว่าก็ทำได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าชอบตัวไหน หน่อยชอบตัวเบอร์ 4 นะคะ ถ้าเป็นเมนูร้อนก็คือเบอร์ 4 อร่อยเลยนะคะ มีความกลมกล่อมแล้วก็ลงตัวค่ะ แล้วก็ไม่ดูเข้มจนเกินไป แล้วก็ไม่ดูนุ่มจนเกินไปแบบนี้ค่ะเนาะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากให้หน่อยมาแชร์อุปกรณ์อะไรนะคะ หรือว่าเครื่องชงตัวไหนค่ะ มาชงเมนูอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ คลิปนี้ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าหน่อยจะมาทำคลิปอะไรให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ หรือว่ามาแชร์อะไรนะคะ ให้กับทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับตอนนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ